กินฟันหูชันชู ตูดอ้นอุ่นอู้ลงอยู่โช ลาผ่านเห็นหมูมีมีเล็ก ควายยนเป็นลายพายกควายเถื่อนกระทิงวิ่งตามโคงเสือโคร่งโดดทำไปรับตา ตีกลองอำนาจตัวโตครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนจะได้รับชมการแสดงละคร
ชาบินกับน้องไอร้องไห้
ของพวกเรานักเรียนชั้นป .สี่ ชื่อเรื่องเงาะป่า เงาะป่าเป็นบท
โอ้ยตายมาได้กันด้วยอ่ะ
ละคร พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า
มีตัว มีเนี่ยกระโตกกระโตกดอกอุ้ยร้องไห้
เจ้าอยู่หัว พระองค์ได้รับแรงบันดาลใจจากการเสด็จไปภาคใต้ ไปเจอชาวเงาะป่าที่จังหวัดพัทลุง
อุ้ยไอ้เจ็บอ่ะ
พระองค์ได้รับเลี้ยงเด็กชาวเงาะคนหนึ่งชื่อพนัง
เจ็บเจ็บ ขนมขนม
พนังมักชอบเล่าเรื่องชนชนเผ่าของตนถวายพระองค์ฟังเป็นประจำ เช่น ชาวเงาะชอบแต่งตัวด้วยสีแดง ทัดดอกไม้แดง มีการล่าสัตว์ เป่ากลองยาวเป็นต้น ซึ่งทำให้พระองค์พระราชนิพนธ์บทละครเรื่องเงาะป่าขึ้นมา โดยกล่าวไว้ว่า พนังเด็กชายเงาะป่าผู้กำพร้าบิดามารดา เพื่อนรักกับไม้ไผ่ ซึ่งเป็นน้องชายของสาวสวยประจำหมู่บ้านชื่อ
เรียกว่าตาล ตาลอ๋อเปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนชื่อ
พนัง
ว่า ตาลลูกตาลลูก
แหละ
พนังเราชนะไหม ทำแค่เลย อู้เลย
ไม่ไม่ยังไม้ไผ่ ไม่ใช่
น้ำเดี๋ยวแม่ พี่ดำมาวันนี้ฉันขอไปเที่ยวกับ
พนัง
พนังได้ไหม ไปเถอะแต่อย่ากลับคอกนะ
ก็ไอ้นะพนังกับไม้ไผ่อู้แหละ
วันนี้เรา เราไปหาพี่สงสารกันไหม ไปเฮ้ย
พนังกับไม้ไผ่อยากฝึกใช้อาวุธและล่าสัตว์จึงพากันไปหาสมภา
นั่นแหละโอ้
เงาะหนุ่มผู้เก่งกาจและหล่อเหลาประจำหมู่บ้าน
โอ้
ที่พนังและไม้ไผ่ชื่นชอบมาก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย นี่ไหนล่ะ
พี่โท
โอ๊ย
มาแล้ว มาตรงเวลาดีจริงๆพรุ่งนี้ข้าจะพาพวกเจ้าไปล่าเสือ
โอ๊ยไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา
ไปกัน ไป เฮ้ย
เฮ้ยว่าคือว่าหนึ่ง
ว้าว
เออส่วนนี้ครูจะเอาไปลง
กู
ด้วย
ชมพู่ครับ ต้องตอบภาษาอังกฤษให้ได้ก่อน
แล้วทรงพาก็จัดการถอดเอาเล็บเสือซึ่งถือว่ามีค่ามาก พร้อมกับนำพวงดอกไม้ที่เตรียมมาจากไม้ไผ่นำไปมอบให้ลำหับเพื่อบอกรัก
เอาเล็บเสือนี่และพวงดอกไม้ไปให้ลำหับที่ของเจ้านะ
ไม่ต่อไป
เออนะเออนะ
งั้นเรารีบไปทำภารกิจ เฮ้ย
เฮ้ย
งั้นเรารีบไปทำภารกิจ
เจล
วิ่งไปนอกอ่ะ
เจลเรือ
ลำหับ
เอาเรือ
เลือกมา
ยี่สิบตัว
แค่เที่ยง
ปวดทุกโก้เลย เลือกไปมันเลือกมากเลย
กินเกม
เพื่อนนะเพื่อนนะ
ใคร
กูแหละ เกดจำได้ไหม
จงใจกิน
เกดจำของจริงได้ปะล่ะ น่าอิจฉาลำหับนะ
น่าอิจฉาลำหับนะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านลูกผู้ใหญ่บ้าน
เกดเกด
เป็นถึงแฟนลูกผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ รวยแล้วก็หล่อด้วยนะ
แต่มันแค่ปกติแขนจะบ้า
ลูกกูเจอหน้าตีเลยตีทำไม
เร็ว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 เขาพูดไปแล้ว อย่าหันตูดให้
เอาสงพากลับมาแล้วเหรอ
ของอายด้วยที่คืออาย
เมียรู้เล่
อุ้ยเอ๊ะมีคนมาด้วย
พี่เอ๊ะพี่พี่โซฟา
อ๋อนี่คือกูจะเอาเรื่องมาตาม กูจะเอากูจะเอาเลยมา
แอะนี่ไงอะไรอะไรอะไร
อ่ะแล้วมันมวย
ของใครอ่ะเนี่ยของพี่
อะไรอ่ะจ่อยอ่ะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เล็บเสือนี่ด้วย
ปวดออกแบบอุ้ย
พี่โซฟาสามรอบแล้วเนี่ย เขาแอบชอบอยู่นะ
เดี๋ยว
บ้าเหรอ พี่มีแฟนแล้ว พี่มีคู่มั่นแล้ว
เรื่องห้องผัก
ได้ไปแล้วค่ะพี่ แต่พรุ่งนี้พี่ต้องมา เอ้ย กระเทยเจอแอคน้ำ ไปที่อะไรกัน
โดนทำหัน พนางพนาง
ผู้ชม
ผู้แรกพนางผู้แรก
น้อง ว่า
ฮะ
ในป่ามีดอกไม้ สวยงามขึ้นเยอะแยะตามทาง
ลำหับ
พิษ พิพิธ
ไม่
ขาเขาเล่นกันข้างนอกค่ะเขาไปเล่นป้ายชื่อค่ะเขาจะแกะป้ายชื่อ
ตีตีพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะ ก็จะต้อง
ฮะดีมตีอะไร
แล้วไม้ไผ่กับพนางก็แอบนัดแนะให้ลำหับไปเที่ยวชมป่า เพื่อจะได้พบกับสมชา
กี้ตะเกียบปูมาเอาไม้
ลำหับ
โอ้ยก็อีเต็ม
ป้ายตูน ผู้ขาหนูไปติดติดไปชื่อไปชื่อ
ว่าต้องตื่นตื่นได้ไป
เรื่องของเขาไปไปชื่อ หาก็ไปไปมา
สองคนนั่นน่ะ จะแสดงก็แสดง
ลาขอยืมการนะคะ
ที
เร็ว
มาไป
แม่หอมก็จะมีเรื่องจริงให้แม่หอมด้วย
เมื่อของตกจะมีเรื่องจริงก็ไปหอม
ไปตีเอเชียกับ บ้านบียูเอสแล้วเปิ้ล
ได้แล้ว บ้าน
ลูกตาลดู
ทำเป็นบ้าน
ที่ได้ที่ได้ที่ได้
โอ้ ย
ดูเลยที่ได้ที่ได้ที่ได้
โอ้ย ใครดูดวะเนี่ยเป็นเลย พี่มาช่วยแล้วเนาะ
ลำหับเจ้าเป็นอย่างไรไม่ถามกันหน่อยเลยเหรอ
พี่ขาด
ไม่ถามกันหน่อยเลยเหรอ
ไอ้ลำพับจะเป็นอย่างไรบ้าง เขาถูกงูกัด
ไม่ อันนี้ เฮ้ยพนังกับไม้ไอ้พนังหรือว่าไม้ไผ่
ไม่พออ่ะ พี่ละพันรีบจุดพี่เร็ว
เออ
ครูขา
พี่ละพันจะตุ
เขาออกไปข้างนอกค่ะเขาไปตีป้ายชื่อกันค่ะครูขา
พี่ละพันจะตุยก็ตื่น พี่ละพันจะตายก็ตื่น
ไป
เออพวกหมอได้ออก
ไม่
กินน้ำสดค่ะ ข้าเป็นลิง เจ้า ผมมาผู้ยังมั้ง ข้าเป็นจามาช่วยเจ้า มันข้าพาไปส่ง ไปเลย
ไอ้อย่างเขาวะ แล้วทั้งสองก็ตกหลุมรักกัน แต่รักครั้งนี้มีอุปสรรค
อันเป็นพันจะตาย เพราะเพราะเพราะอันนี้เพราะไอ้อ๋อเพราะกำลังเรียบร้อย
เพราะถึงเวลาที่ลำหับจะต้องเข้าพิธีแต่งงานกับพะเนาลูกชายของยอการผู้ใหญ่บ้าน
ยอมไป
ฮันนาว
ตู้สูงก็ห้าสิบ
อันนี้แก
ไปแล้ว สีนี้
อ่อนโยนต่อหินผา อ่อนโยนต่อหินผา
ไม่เห็น ลำพับเจ้าเป็นอะไร เป็นคนเป็นควาย
อ้าว
เป็นไรวะ อุ้ยแต่งงานกับ พะเนาแล้ว ข้าจะทำยังไงดี ข้าทำตาม เจ้าเจ้าลำตามพิธี ที่พ่อเจ้าอยากให้ทำไปก่อน เออ เดี๋ยวข้าจะหาทางช่วยเจ้า
เอง
จริงนะโซฟา ไม่จริง
สมภาบอกว่า
จริงพี่
ดีดี
ไป
แล้วก็ถึงวันแต่งงานที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ตามความต้องการของยอปาน
มามามา
พ่อของฮานาวมาเข้ามาเข้ามา
เจ้า
มา
แก้วแบบหนึ่งสองสามเงาะน้อยเงาะใหญ่ไป
คือคือเฮ้ยผมไม่เห็นเจ้าสาวเลย
สลับ
เทียม
จากมาตาโกน
มาตั้งแถวหลวง
ตั้งแถวอันอ่านอย่างร้อยที่มานั่ง
หันนัง
ต้องยิบนางหอยเนี่ย
หันนังมาดิ
ต้องยิบกับนางหอยต้องเถียงกันอยู่มา
เนี่ย
เด้มาเด้มาเด้
นี่ขอดูมองสักเส้นเลย
นางหอยไปตามนางหอยมา
โอ้
ครับผมรู้เขาแล้วให้อย่างนาฬิกามาเดินอ่ะ
นาง
ครับนาฬิกามันมาเดินครับ
ไม่รู้แล้วไม่รู้เลยแต่เจ้าละ
เองไม่ต้องเลยค่ะล็อกค่ะเดี๋ยวน้องเองอีกแล้วค่ะพร้อมหรือยังลูก
จำเดิน
นี่
เจ้าเจ้า
ไม่หอมเก่ง
เราก็เล่นอยู่นะเอามาจากไหน
เก่งเราก็เล่นกันนะเด้อแม่จ๋ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแล้วความสวยไหมจ๋าอย่าวุ่นวายดิ
พูดไวอีกแล้ว
เฮ้ย
เอาไหม
ไม่เอา
กูจะเอากูจะ
เอานี่ไปแม่จ๋า
สวยมากจ้ะลูก
ขาเข้าสิงใช่จ้ะแม่
จับตัวมึงให้แล้วกูจะเอา
ผู้เฒ่าน่ะผู้เฒ่าน่ะ
ใหญ่ไปขึ้น
หยุด
ไอ้โ
ปังปัง
เดี๋ยวป้อนเป็ดดึงเสือเป็นตึงฮานาวนั่ง
และดู
เอาเลย
เราโอนมันล่วงงานได้ไง
เดี๋ยวกูจะไปตีตูนมึงนั่งหลับกับฮานาวมานั่งใกล้ๆนี่สิ
ไอ้ลูก
อุ้ยพ่อมันตายไปไหนวะ
นี่ใช่ไหม
ฟองยิ้มเอาหัวอะไรมาลูกเจ้า
เฮ้ยลูก
ไป
ไอ้
แมว
ได้
อย่าเพิ่งใส่ต้องใส่ก่อนเอาใส่ให้ลูกสาวเจ้าดิสามี ลูกชายเจ้า
น้ำมนต์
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 ยายเลย
เอาฟังลูกตอนนี้นี่พ่อแม่เจ้าสาวนั่งเก้าอี้อยู่นะสี่ตัว แล้ว แล้วลูกน่ะนั่งอยู่ข้างล่าง ลูกน่ะนั่งอยู่ข้างล่าง แล้วพ่อกับแม่
นี่ค่ะ
เก้าอี้นั่งนั่ง
เก้าอี้เก้าอี้
โค้ชโค้ชหายขอขอยืมหน่อยกูขอยืมหน่อย
อืม แล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ะไปนั่งต่อหน้า ต่อหน้าพ่อแม่
เอาเก้าอี้มาแม่
เก้าอี้มา
เก้าอี้คนเนี่ย
ล่าเอ
วันใหม่วันใหม่วันใหม่ นั่ง
อุ้ยนั่งตรงนี้
ยายไป
นั่งตรงนี้
เฮ้ย
แป้งหอมเก้าอี้น่ะคือดีแล้วบอกเอานั่น
นี่เราไปที่นั่ง
เอาครูเขาว่ามันต้องเ
เฮ้ย
วันแรง
ไอ้นี่มันได้ได้แป้งหอมโอเค
ดีดี มึงจัดการมัน
เอา
อันเนี้ย
น้อยน่ะ
จัดด้วย
อันเนี้ย
โมสาโอนนะโมพุทธายะ
กูขากูขานวดใหม่ค่ะนวดแขนนวดขาให้ด้วย
บูชาเทวดา
หอมว่าอ้อนกินว่ะ
ล้างน้ำไม้แล้ว
โอเค
โอ้ยสนุกเลย
มึงเอาหนักเป็นนวดอันเดียวได้แล้วเนี่ยแรกมันต่อต่อ
อวยพรให้ลูกของเจ้า
อยากเป็นลูกแม่
ก็จะเป็นการโกพิธี
ขอให้รักกันนานๆโอ้สูงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาลัยไปสวมให้หรือยัง
โอ้ยโอเสีย
ฟังลูกฟัง ตอนที่สวมมาลัยน่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็เดินไปหาพ่อกับแม่ เดินไปสองฝั่งใครใครสวมก่อนลูก
จะจับด้วย
น้ำใครสวมก่อนฝ่าย ไม่ใช่พ่อกับแม่ใครสวมก่อน
ไม่รู้ค่ะ
ก็ดูดิ ผู้เฒ่าบอกใครก่อน
เจ็ด
ที่มาผมมาดีๆนะติดเลย
ฮะ
กล้วยโอ้ยโอ้ย
อ้าว ไปหา คู่บ่าวสาวไปหันหน้าไปทางโน้นไปเยอะไปไปต่อหน้าน่ะ ไปนั่งต่อหน้าพ่อกับแม่ เออเฮ้ยไม่ใช่ไปทั้งสองสิเดี๋ยวก่อน ไปทั้งสอง
มันอยู่ไม่ได้
อ่า พนมมือด้วย พอเขาสวมก็พนมมือ
พนมมือ
อ่าเสร็จแล้วก็มาทางนี้มาหา แล้วก็หันมาทางนี้พ่อเออ อ่านั่ง แล้วหันหน้าไปทางผู้เฒ่า ต่อไปก็
โอ้ยมานั่งเลยแกแล้วแผลอู้แล้วแล้ว นั่งแล่ร้อน
โอ้โห ยิงหลังแรงแรง
กูดังไหน
กูไม่ ไปน้อง
ไอ้ คะ
ไอ้ก็
พอถึงตรงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะ หมดเวลาค่ะ ฟังฟังฟังนะลูก น้ำน้ำวันนี้นี่พอถึงตรงนี้หมดเวลาพอดีเนาะเพราะฉะนั้นวันต่อไปนี่ ต้องเร็วกว่านี้อ่ะต่อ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 ลูกต่อ
ผู้ขาเข้าปี หลังเข้าพิธีแต่งงานทรงทาก็แอบมาพาลำหับหนีไปพะเนากับพี่ชายไม่ใช่ไม่ใช่
ดีใจ
พะเนากับพี่ชายเที่ยวออกตามหา
ไปด้วย
ยัง
โอ้ นั่นแหละ
แล้วไปของมันโยนมา
เอาออก
ของตัวน่ะ
กิน
อะไร
เฮ้ยกินบเรือแล้ว
อะไร
อุ้ยรู้เหรอ
เฮ้ย
นะก็ยังช้าอยู่ก็ยังช้าอยู่
เนากับลำแก้ว
ก็ยังช้าอยู
ลำแก้
่
ว
อันนี้เป็นขนองก็ไม่ใช่ขนอง
บอกพะเนา
ลำแก้วไอ้ลำแก้ว
ไม้กับบะเมียงซักกะอย่าง ว้าย
จะมาจะหน่อย กูกับมาลอกกับพวงมาลัยอยู่เนี่ย โอ้ย
พวงมาลัยไม่ได้อยู่ใน
มาเฉยๆ พ่อหมอ
ตาใต้หัว
เออพ่อหมอนี่
แต่อยู่
มันไม่มันตัวที่รู้
ที่รู้